เป็นการปฏิบัติ ธรรมที่ หมู่บ้านใกล้ๆกับหมู่บ้านแม่สมศรีนะคะ เป็นวัดเล็กๆสงบค่ะ อยู่กับธรรมชาติ พวกเราทุกคนก็ต้องนอนที่ ที่เต็นท์ตรงนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็จะนอนกันกลางเต็นท์นอนตรงนี้นะคะ กลางคืน กลางคืนก็จะมีการสวด สวดมนต์ สวดอะไร ทำวัด ทำอะไร ฟังเทศน์ก็จะประมาณนี้นะคะ รถคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเอารถมาส่ง แล้วก็ช่วยคุณแม่กางเต็นท์ ดูนะคะ เขาเริ่มเข้าลานธรรมปฏิบัติกันแล้ว เขานั่งกันแล้วค่ะ ดูค่ะดู นั่งแล้วปฏิบัติแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ แอบดูค่ะ แอบดู ค่ะ ปฏิบัติกันแล้ว ทางนู้นยังกางเต็นท์ไม่เสร็จ เดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จค่อยจะมา ตรงนี้นะคะ เงียบสงบค่ะ ก็จะมี โรงอาหารโรงครัวอะไรให้นะคะ ก็จะประมาณนี้ วัดป่าค่ะ มีแต่ป่าไม้ มีแต่ต้นชาติ เป็นธรรมชาติมาก <laughs> ค่ะ มาอยู่จ้า ค่ะ จ้า ให้สามีกางเต็นท์ให้อยู่ค่ะ เออ <laughs> หนูกะกางบ่ค่อยเป็นปานใด <laughs> ก็เลยให้เพิ่นซอยกางให้ นะคะ ค่ะ คุณพ่อกางเต็นท์ให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ กับคุณยายทั้งสามคน
ฝนตกบ่เปียก มาเลยเด้
เนี่ยเต็นท์คุณแม่เองค่ะ
พี่มาหมดเลยเด้เบ้เอามาหมดล่ะ
คืนนี้คุณแม่จะนอนตรงนี้
มันมีที่สั่งได้ใช้รถนะ
มีเยอะเลยค่ะ มีเยอะเลย
กระตาน้ำนมนี่บ่
นะคะ
นี่
ขอบคุณนะคะ คุณพ่อที่อุตส่าห์มาช่วยทำ ตรงนี้ก็ตั้งของได้ค่ะ
ไว้นี่ก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
อืม
เอาแม่หานี่เด้อศาสตร์มาศาสตร์เขาไปปูเด้อ
มันเตรียมตัวซื้อดอกคนว่าเฮ็ดหยังดอก
เอาเพิ่นนั่งสมาธิแล้วทั้งผุน
อืม
เออ
ตานี่ไว้นี่ให้เด้อเด้อเด้อ
จ้าของแม่เอาวางตรงนั้นแหละแม่ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย มัวไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
เออใครยกอะไรสุดเป็น
อ่า ค่ะก็ให้คนทุกคนจะได้มา อนุโมทนาบุญด้วย นะคะ มันขาดแน่แหละแม่เขาว่าเสียมาปูนั่งเล่นเขาบอกว่าเสียมาปูนอนไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะคะ คุณยายกำลังจัดที่นอนที่อะไรกันอยู่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ
<laughs> แม่น คอยว่าญาติหนาวเด้อคันนอนเต้นน่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณพ่อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาเจ้าบ่แม่นนี่
เดี๋ยวตอนสวดมนต์จะไลฟ์สดให้ดูอีกนะคะ
เด้อ ไว้เทิงนี่ให้นี่